The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Soul Knight Prequel นะครับผมสำหรับใน part นี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนักเวทธาตุนะครับตามที่เราโหวตกันในไลน์นะครับว่าให้เล่นนักเวทธาตุแล้วก็รีวิวให้หน่อยนะครับว่ามันต้องเล่นแบบไหนนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมแนะนำร้านเติมเกม The Hunt Shop นะครับรับเติมเกม Soul Knight Prequel นะครับเติมประกอบราคาถูกอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับโอเคครับผมไปรับชมกันในคลิปนะครับโอเคครับผมเปิดมาแล้วก็ มาไอ้นี่กันเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะเล่นยังไงนะครับสำหรับนักเวทธาตุนะครับมีน้องบอกว่าแนะนำให้ใส่เป็นเซตบอสนะอันนี้มาพูดเซตบอสก่อนแนะนำใส่เซตบอสในส่วนของจอมเวทอัศวินนะครับผมเทพอัศวินกับ ไอ้นี่นะครับผม ผมลืมชื่อไท Amulet เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาบอกว่าแนะนำให้ใส่2เซตนี้นะครับเซตบอสก็คือเมการิสไท Amulet นะครับผม แต่ว่าไม่ใช่เซตนี้นะเป็นเซตของจอมเวทนะครับผมประมาณนี้ เทพอัศวินก็ใส่ชุดเซตนี้นะครับเพื่อให้มันมีเสียงสะท้อนนะครับไท Amulet ไล่ติดคีก็ได้หรือว่าจะให้มันมีในส่วนของอันไหนวะ นี้ดิ นี่ก็ได้ศูนย์รวมก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยแต่ว่าน้องๆเขาแนะนำว่า ให้จอมเวทเนี่ยเป็นไล่ติดคีนะครับผมแล้วก็จะเป็นเสียงสะท้อนหรือว่า ไล่ติดคีก็ได้เสียงสะท้อนก็ได้นะครับจัดเซต3นะครับก็จัดกันให้ดีแล้วกันนะครับก็มันมีทั้งอาวุธเนาะทั้งแหวนทั้งชุดนะครับก็จัดกันดีๆนะ <laughs> จัดกันดีๆนะครับมันจะได้เชื่อมโยงกันนะครับผมสำหรับอันนี้นะผมก็จะใช้ในส่วนของคาถานะครับเป็นหลักเลยนะครับตอนนี้ เป็นคาถาทวินวาแล้วเพราะว่าความเสียหายมันเป็นความเสียหายทั้งหมดเนาะ ก็จะดีกว่านะครับผม ดีกว่าหนังสือนะครับของเทพนักเวทนะครับ หนังสือก็จะเป็นความเสียหายความเย็นเพิ่มเติมซึ่งเราไม่ได้เล่นเป็นสายไหนสายหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่านักเวทธาตุเนี่ยมันผสมธาตุนะครับเอาเป็นความเสียหายทั้งหมดนี่เลยคาถานะครับแล้วก็มารีหาออฟให้มันได้ทวิโนวาหรือไม่ก็เสียงสะท้อนหรือไม่ก็อย่างอื่นที่เราต้องการนะครับผมประมาณนี้ ส่วนแหวนนะครับผมน้องแนะนำว่าให้ใส่เป็นของไอ้นี่เลย นี่ เมกาลิสไท Amulet นะครับผม ให้เป็นแหวนนะครับไล่ติดคินะครับเวลาเราไล่เนี่ยมันก็จะ เกิดเป็น damage ประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมจะความสร้างความเสียหายความเย็นไฟช็อตพิษแสงมืดโอกาสติดคิ 200% เมื่อเราสร้าง damage ที่เป็นธาตุนั้นๆนะซึ่งนักเวทธาตุเนี่ย มันเป็นตัวสายที่ทำ damage เป็นรวมธาตุอยู่แล้วนะครับซึ่งมันเหมาะสำหรับไล่ติดคิมากๆนะครับผม ไปพูดซะหย่อนยานละพูดซะยื่นยานละ นะครับเราไปดูในส่วนของการ บิวนะครับตัวละครกันดีกว่านะครับในส่วนของการบิวเนี่ยผมมองว่าสายที่ผมเล่นเนี่ยจากเมื่อคืนที่ผมปิด stream ไปนะครับผมก็มานั่งจัดนู่นจัดนี่จัดนั่นแล้วก็มาลองดูว่าอันไหนมันดีที่สุดนะครับผมแนะนำให้จัดอย่างนี้เลยนะครับอันนี้อัพ4นะ อันนี้อัพ4นะครับผมอันนี้อัพ2นะครับ ส่วนอันนี้อัพ1นะครับเพราะอะไร อันนี้จะเพิ่มทางศักยภาพทางธาตุให้เรานะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันก็จะเพิ่มเหมือนกับ buff นะครับเพิ่มความเสียหายความเย็นเพิ่มเติมความเสียหายไฟช็อตเพิ่มเติมนะครับก็จะมี2ธาตุนะครับรวมกันนะอันนี้เอาไว้ต้านทานธาตุนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าต้านทานทำไมส่วนนี้เอาไว้งั้นแหละนะไม่มีอะไรทำเพราะว่าถ้าเกิดไม่อัพเนี่ยมันไม่ลงไม่เต็ม <laughs> นะครับผมสำหรับสายไฟนะครับผมโลโลกันนะอัพ4เลยครับอันนี้อัพ4เลย นะครับผมไม่ต้องบอกก็รู้อันนี้คือมันทำให้เรามีเปลี่ยนการโจมตีเป็นธาตุไฟนั่นเองอันนี้ก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นเหมือนกับ ธาตุน้ำธาตุนู่นธาตุนี่อันนี้นะ อันนี้เลยเปลี่ยนเป็นธาตุไฟแล้วก็อันนี้ก็เพิ่มความเสียหายไฟนะครับผมอันต่อไปที่ผมอยากให้อัพนะครับผมอันนี้เลยภูเขาไฟ อัพสัก3นะครับมันจะเต็มพอดีอันนี้เราปล่อยไว้ก่อนนะ ต่อไปอันกลางนะครับผมสายนักเวทธาตุนะ อันนี้อัพ4เลยครับสมการธาตุนะครับจะทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายไฟความเย็นไฟช็อตได้3แบบนะครับก็จะเพิ่ม damage ไปบวกอีก 10% ถ้าเกิดเราอัพ4เนี่ยมันจะเพิ่มไปถึง 40% เลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้เรามีธาตุไฟความเย็นไฟช็อตแล้วนะครับผม3ธาตุแล้วก็บวกกับไอ้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะมันจะทำให้เราเนี่ยใช้ธาตุได้ดีขึ้นไฟก็จะแรงกว่าเดิมแล้วน้ำแข็งก็จะแรงกว่าเดิมสายฟ้าก็จะแรงกว่าเดิมนั่นเองบวกกับอันนี้อีกบวกอีก 40% นะครับ ต่อไปให้เราอัพอันนี้เลยนี่นะครับผมปึ๊บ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  อันนี้คือลาย Polychrol Meter สายธาตุนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนโล่นะครับผมวางเอาไว้ตรงตัวศัตรูนะครับตัวศัตรูที่อยู่ในโล่เนี่ยก็จะลดนะครับการต้านทานธาตุนะครับเราก็จะโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับนี่จะลบต้านไฟ25 25นะต้านความเย็น25ไฟช็อต25นะครับแล้วทุกวินาทีการทำงานสร้างความเสียหายไฟ120ความเย็น120แล้วก็สายฟ้า120นะครับอันนี้เลยอันนี้นะครับเป็น damage ที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับอโพลิสถล่มนะครับก็จะเป็นอุกกาบาตนะครับแต่ว่าข้อเสียคือต้องใช้ Ember นะครับคือต้องมี ไอ้นี่นะครับผมภูเขาไฟหรือไม่ก็จะเอาอันนี้ก็ได้นะถ้าเกิดใครคิดว่าภูเขาไฟเล่นแล้วโทรศัพท์ lag นะก็เอานี้ก็ได้โยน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 รัวๆนะครับแล้วค่อยมาใช้ไอ้นี่นะครับผมเพื่อกลืนกิน Ember นะครับเปลี่ยนเป็นฝนดาวตกนะครับมาให้เรา บอกเลยว่าอันนี้แรงมากนะครับสร้างความเสียหาย 310% ของธาตุไฟความเย็นไฟช็อตนะอัพ4เลยนะครับก็จะเป็น 800% นะครับผม ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้เลย อันนี้คืออะไร อันนี้ลูกวายุนะครับผม คุณจะได้รับการต้านทานธาตุไฟช็อตและความเย็นเพิ่มเติม ความเสียหายเพิ่มเติมของแต่ละธาตุที่คุณทำได้จะเพิ่มขึ้นตามลำดับค่าธาตุที่เกี่ยวข้อง ค่าต้านนะครับ ค่าต้านธาตุนะครับ เร็วถัดไปนะครับ ผมต้านความเย็นบวก5อะไรบวก5นะครับ แล้วที่สำคัญแปลง 20% ของการต้านความเย็นเป็นความเสียหายความเย็นเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็แปลง 20% ของต้านไฟช็อตเป็นหายไฟช็อตเพิ่มเติม ก็คือมันจะได้ความเย็นเพิ่มเติมและไฟช็อตเพิ่มเติมนั่นเอง ยิ่งค่าต้านเรามีเยอะนะครับผมเราก็ยิ่งได้เยอะแล้วอัพไปเลย ค่าต้านก็คือตรงนี้ นะครับผม ก็คือยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดี อันนี้ก็ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีเหมือนกัน ใครจะอัพก็แล้วแต่เลยนะครับผม อันนี้เลยครับ นี่เลยนะค่าต้านธาตุนะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมยิ่งเยอะยิ่งดี มันจะแปลงอย่างที่มันบอกอ่ะ มันจะแปลง 50% ของความต้านทานความเย็น สร้างความเสียหายความเย็นเพิ่มเติม แปลง 50% ของต้านไฟช็อตนะครับ แปลง 50% นะ ก็คือตอนนี้เรามีต้าน ธาตุอยู่ 20% นะครับ มันก็จะแปลงจาก 20% เนี้ยออกมาเป็นพลังโจมตีให้เราเพิ่มนะครับผม ยิ่งมีค่าต้านเยอะก็จะยิ่งแรงนะครับสำหรับอันนี้เนาะ ก็แนะนำให้อัพ4ไป ตอนนี้เหลืออยู่10นะครับ ใครอยากจะปั้นอันไหน อันเนี้ยผมแนะนำว่าให้ปั้นได้เลย เพราะว่า ถ้าเกิดให้ผมปั้นเนี่ย ผมก็จะแนะนำเป็นอันนี้เพิ่มไป4เพื่อให้มันตก Ember เยอะๆนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยเราอัพแค่4นะ มันก็จะ ได้แค่11ครั้งนะครับ ปล่อย Ember 11 ครั้ง แต่ถ้าเกิดอัพ4นะจะปล่อย Ember 12 ครั้ง ซึ่ง มันจะออกแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage อีกแค่ 20% นะครับผมสร้างความเสียหายไฟ 20% อันนี้ถ้าใครอยากได้ก็ จัดได้นะครับ จัดได้เลย ส่วนอันนี้ใช้เวทมนต์ดูดศัตรูและสร้างการระเบิดที่รุนแรงครั้งหนึ่งนะครับ คุณจะดูดซับ Ember อันนี้คือถ้าเกิดใช้เนี่ยมันจะแย่งกับอันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่อัพ นะครับผม ประมาณนี้ ตรงนี้นะครับผมก็จะมี skill ใช้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมี skill ใช้แค่ประมาณเท่านี้เองนะครับ ตรงเนี้ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ย อัพอะไรก็ได้นะ อันเนี้ย ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจะเล่นแนวไหนนะครับ ถ้าเกิดจะไปสายมังกรนะครับ อัพมังกรได้เลยสัก2นะครับไปอัพไอ้นี่อันนึงก็ได้นะ แล้วก็อัพมังกรสัก2นะครับ มันก็จะพอดีนะครับผม หรือว่าใครไม่เล่นมังกรกลัวว่ามันแหลกมันกระตุกก็เล่นเป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับ แช่แข็งศัตรูนะครับ เพิ่มความเย็นให้ศัตรูนะครับ <laughs> ประมาณนี้หรือว่าใครไม่เล่นทั้งมังกรเล่นแค่อันเนี้ยเป็นการวิ่งลุยด่านนะครับผมส่วน2อันเนี้ยเอาไว้ตีบอสนะครับอันนี้ก็ลุยด่านได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดมี damage เพิ่มมาอีกสักอันหนึ่งมันก็จะตีบอสได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ นะครับผมอันนี้คือพอแล้วไม่ต้องไปอัพมันแล้วนะ หรือใครอยากจะอัพก็แล้วแต่นะครับ ผมจะเหลือเอาไว้10นะครับ ซึ่ง อันที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมก็จะเล่นเป็นมังกร1นะครับผมแล้วก็ปั้นไอ้ตรงนี้2นะครับผมก็จะเหลือ6ใช่ไหม ผมก็จะเหลือ6ผมก็จะมาอัพตรงนี้1นะครับแล้วอัพตรงนี้1นะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับต้านทานบวก20นะครับแล้วก็ต้านไอ้นี่บวกอีก20นะครับผมแล้วก็จะเล่นมังกรแค่1ก็พอนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เราเอาค่าต้านเนี่ยมารวมตรงนี้นะครับผม เพื่ออะไรเพื่อให้ไอ้อันเนี้ย มันแปลงเป็น 50% ของความต้านทานทั้งหมดให้กับเรานะครับผมต้านทานไฟช็อตต้านทานอะไรของมันเนี่ย ให้เรามี damage ที่ดีขึ้นแล้วก็ต้านทานธาตุได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ สำหรับการบิวนะครับใครจะจัดตามก็ได้หรือใครจะไม่จัดตามจะเล่นสายตัวเองชอบก็ได้แล้วแต่นะครับส่วนเซตนะครับที่ ผมใส่อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับก็คือจะเป็นอันนี้เลยนะครับนี่จะเป็นเซตชุดคุมนักเวทชุดคุมนักเวทนี่ก็จะเป็น เซตของ ชุดนะครับผมน่าจะเป็นเซตของชุดนะอันนี้พวกนี้นะครับนี่พอออกถอดปุ๊บก็หายไป1นะครับผมถอดปุ๊บก็จะหายไป เป็นเซตของชุดนะ แล้วก็ทวิโนวานะครับผมเพื่อให้ทักษะของเราการโจมตีเฉพาะจะทำงาน2รอบนะครับผม หลายนัดผมเอามาเพื่อให้ skill อันนี้นะครับมันออก Ember เยอะๆนี่ภูเขาไฟ นะครับให้มันออก Ember เยอะๆให้กับเรานะครับผม ไล่ติดคิมีประโยชน์มากๆสมควรที่จะหา3นะครับถ้าหา3ได้ก็จะดีมากเพราะว่าไล่ติดคิเนี่ยจะสร้างความเสียหายไฟความเย็นไฟช็อตพิษแสงมืดโอกาสคริ 200% นะครับก็คือมันจะติดคริให้เราแบบรัวๆนั่นเองนะครับไม่ว่าเราจะโจมตีเป็นธาตุไหนก็ตาม เสียงสะท้อนนะครับทักษะที่ทำงานจะเพิ่มอีก1ครั้งนะครับ cooldown เร็วขึ้นยกตัวอย่างประมาณ อย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกับว่ามันจะ skill จะออก2ครั้งประมาณนี้ครับเนี่ยเห็นไหมมังกรก็จะไป6หัวเลยเมื่อกี้เห็นไหม skill มันก็จะทำงาน2รอบ เนี่ยประมาณนี้ครับสำหรับ เสียงสะท้อนเนาะ สมควรหามาใส่ นะครับ สำหรับเสียงสะท้อนนะครับก็คือเหมือนกับการร่ายของเราเนี่ยมัน double นั่นเองนะครับจะทำงานรอบ2ประมาณเนี้ยเหมือนกับทวิโนวานะครับทวิโนวาก็ทักษะเฉพาะนะอันนี้ทวิโนวาคือทักษะเฉพาะจะทำงาน2รอบนะครับทักษะวงกว้างนะที่เกิดขึ้นจะทำงาน2ครั้งนะครับเสียงสะท้อน ทักษะทำงานเพิ่มขึ้นอีก1ครั้งนะครับก็เหมือนกับว่าทวิโนวาทำงาน1ครั้ง เสียงสะท้อนทำงานอีก1ครั้งก็จะเป็น3ครั้งประมาณนี้ผมก็จะเอาขโมยพลังชีวิตมาด้วยนะครับเพราะว่า มันยืนยากมากนะครับสำหรับสายนี้นะเพราะ damage มันไม่จัดจ้านนะครับเหมือนตัวอื่นๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดเซตบอสอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ มีน้องแนะนำว่าให้เป็นเทพนักเวทนะครับ แล้วก็ไท Amulet นะครับผม2อันนี้ นะครับผมใครอยากรู้นะครับว่ามันต้องใส่แนวไหนก็ให้ไปดูในส่วนของวาคิลี่ก็ได้นะครับวาคิลี่เขาก็น่าจะมีใส่ให้เราดูแหละนะบางคนเขาก็ไม่ได้ใส่นะครับ แต่ว่ามีน้องบอกให้ใส่นี่ไงนะในส่วนของอันนี้ก็ได้นะเสียงเซตเสียงสะท้อนก็ได้นะครับผมแล้วก็มาหา op ข้างล่างเอาให้มันดีๆนะครับผมแล้วก็ไท Amulet ให้มีไล่ติดคินะ จำเป็นอย่างแรงเลยนะ เพราะว่าเซตไท Amulet มันคืออะไร ถ้ามีไล่ติดคีเนี่ย ของเราจะทำงานธาตุได้ดียิ่งขึ้นถูกไหมส่วนจิตวิญญาณของไท Amulet เนี่ยก็จะแปลงไฟช็อตความเย็นโดยหมุนเวียนตามลำดับก็จะแรงยิ่งขึ้นอีกนะครับผมดีมากๆ และที่สำคัญน้องบอกว่าเซตไท Amulet เนี่ย มันมีค่าสติปัญญานะครับที่เยอะนะครับผม เนี่ยค่าสติปัญญาบวกกับเทพนักเวทอีกมีค่าสติปัญญาที่เยอะนะครับ ซึ่งตัวนี้ สำหรับเทพนักเวทเนี่ย ค่าสติปัญญาถือว่าเป็นอะไรที่ สำคัญมากๆเลย นะครับผม ยิ่งมีค่าสติปัญญาเยอะนะครับ ก็เวทจะแรงนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ รู้สึกจะไม่มีบอกใช่ไหมแต่ว่าน้องบอกมาว่าเทพนักเวท เซตเทพนักเวทนะ เหมาะสำหรับ ตัวนี้อย่างแรงเลย เพราะว่ายิ่งมีค่าสติปัญญาเยอะเนี่ย พลังเวทก็จะเยอะขึ้นเราโจมตีเป็นเวทอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟช็อตเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ยิ่งมีค่าสติปัญญาเยอะๆเนาะก็ประมาณนี้ครับ น้องแนะนำว่าให้มีในส่วนของเซต ไทมิเลตนะครับผมแล้วก็เซตเทพนักเวทนะครับ2อันยิ่งมีค่าสติปัญญาเยอะนะครับผม การโจมตีของเราก็จะรุนแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วน เซตที่ผมจัดให้นะครับ สายที่ผมแนะนำให้เนี่ยก็ damage ก็จะประมาณอย่างนี้ครับ วิธีการเล่นก็คือเราจะกดแค่อันนี้นะครับ ในการลุยด่านนะ กดแค่อันนี้ในการลุยด่านนะครับผม กดไปเรื่อยๆเลยโดยที่ไม่ต้องกดอันไหนเลยนะครับลุยด่านหรือจะกดมังกรด้วยก็แล้วแต่นะ ประมาณนี้นะครับผมแนะนำให้หาในส่วนของ cooldown นะครับ 80% นะครับ มันก็จะดีกับชีวิตมากๆเลย วิธีการเล่นนะครับ เมื่อตีบอสก็กดอันนี้1ทีนะครับ กดอันนี้1ทีนะครับ หรือจะเรียกมังกร1ทีก็ได้ สุดท้ายเมื่อเห็น Ember เยอะๆค่อยกดฝนดาวตกเนาะ มันก็จะดูดกลืนฝนดาวตกนะ ดาวตกก็จะร่วงมาใส่กระบาลมันแล้วบอกเลยว่าแรงมากๆเลยเห็นไหมครับ 900,000 นะทุกคน <laughs> แรงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องกดโล่ก่อนแล้วก็กดไอ้นี่ตามนะ กดมังกรด้วยก็ได้แล้วแต่แต่มังกรมันจะแย่ง Ember เรานะครับ สักพักหนึ่ง Ember เยอะปุ๊บก็เราค่อยกดฝนดาวตกนะครับ ฝนดาวตกก็จะมาล่วงใส่หัวเจ้านี่นะครับบอกเลยว่ารุนแรงนะครับ 900,000 เลยเห็นไหม เยอะทีเดียวนะครับสำหรับเซตนี้นะครับในส่วนของที่ผมใส่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทวิโนวานะครับโชคดีที่มันรีได้ออฟสวยไง ประมาณนี้ หลายนัดนะครับผมเสียงสะท้อนนะไปเจอคู่มาถือว่าโชคดีนะครับไล่ติดคีย์ไล่ติดคีย์2แล้วก็มีหลายนัดด้วยหลายนัดข้อดีก็คือมันจะเรียกพวกสมุนออกมาเยอะขึ้นอย่างเช่นมังกรเนี่ย3ตัวมีเสียงสะท้อนปุ๊บก็จะออกมา6ตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้ามีทวิโนวานะทักษะวงกว้างก็จะแรงยิ่งก็จะออก2ครั้งอย่างเช่นฝนดาวตกนะครับออก2รอบนะครับผม เราก็ดีกับชีวิตนะมันก็ดีกับชีวิต <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ อาชีพนักเวทธาตุนะครับตามที่น้องๆขอมาตามเสียงโหวตในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอาชีพต่อไปที่เราจะเล่นนะครับสำหรับเกมนี้นะครับคืออาชีพอะไรนะครับติดตามชมไลฟ์สดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้โหวตนะครับสำหรับ Soul Knight Prequel อาชีพต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ